นักเตะขวัญใจยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันจะพลาดท่าได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นในศึกฟุตบอลยูฟ่าซุปเปอร์คัพในค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com นะครับอยู่กับผมพีนักเตะครับวันนี้พีจะมาพรีวิวนะครับยังเป็นการพรีวิวฟุตบอลนะครับแม้ว่าต้นคลิปนั้นจะพูดถึงนะครับคุณยาย่าอุรัสยานะครับเป็นการพรีวิวครับในศึกของฟุตบอลยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับลงเตะกันในเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราประเทศไทยนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเซบีย่าครับที่ผมจั่วไว้ตอนต้นคลิปนะฮะว่าจะเป็นขวัญใจนักบอลขวัญใจของคุณยาย่าเนี่ยจะได้เพียงแค่รองแชมป์นั่นคือเคซุสนาบาสครับนาบาสเป็นนักเตะขวัญใจของยาย่าแล้วก็อยู่กับเซบีย่าค่ำคืนนี้ครับคิดว่ายังไม่ดีพอที่จะโค่นเอาแมนซิตี้ลงแล้วก็ได้เพียงแค่รองแชมป์ครับอย่างแรกมาดูเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับในเกมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับต้องบอกว่าทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลาลิกาสเปนได้เปิดลีกไปแล้วลงเตะไปแล้วนัดแรกนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับฝั่งของแมนซิตี้สามารถจะบุกไปชนะได้ 3-0 นะครับเรียกว่าฟอร์มสวยหรูรูปเกมก็ดีกว่าครับตรงข้ามกับฝั่งเซบีย่านะฮะที่ก็เป็นการแพ้บาเลนเซียไปนะครับเป็นการแพ้ในช่วงของท้ายเกมแล้วก็นักเตะโดนใบแดงเหมือนกันครับตรงนี้ฟอร์มล่าสุดแมนซิตี้ดีกว่าครับต่อมาครับมาดูเรื่องของฟอร์มในการเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างคู่นี้ซิตี้เซบีย่าเคยเจอกันมาแล้ว4นัดนะครับและก็เป็นซิตี้ที่เรียกว่าตบรวดเก็บชัยไป4นัดเลยนะครับยิงไม่เคยต่ำกว่า2ลูกครับมี 2-1 มี 3-1 นะครับมีไปถึง 4-0 เลยเหมือนกันครับก็เรียกว่าฟอร์มในการเจอกันทั้งบ้านของซิตี้เองหรือว่าไปยืนที่สเปนนะครับเรียกว่าซิตี้ก็เป็นต่อครับฉะนั้น2ครับฟอร์มในการเจอกันนะฮะซิตี้ก็ชนะทั้ง4นัดด้วยนะครับและตรงนี้ผมคิดว่าค่ำคืนนี้เนี่ยซิตี้ซึ่งไม่เคยยิงต่ำกว่า2ในการเจอเซบีย่านะฮะก็จะยิงได้2ลูกเหมือนกันครับเพราะว่าเซบีย่านะครับในการเล่นต้องบอกก่อนว่าเป็นทีมที่ถ้าเน้นเกมรับเนี่ยก็มักจะมีการพลาดท่าหรือว่าสะดุดขาตัวเองล้มจึงเป็นทีมที่มักจะเน้นในการเล่นเกมรุกและพอเกมรุกมาเจอเกมรุกอย่างซิตี้นะฮะก็จะมีช่องมากขึ้นจึงคิดว่าค่ำคืนนี้ซิตี้จะชนะแล้วก็ยิงได้2ลูกครับต่อมาคือเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับทางฝั่งของเซบีย่านะฮะแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกนะฮะของโคเซ่หลุยเมเดลิบาตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหานักเตะบาดเจ็บนะครับนักเตะที่โดนใบแดงก็เฉพาะในเกมลีกเกมนี้สามารถจะลงสนามได้ตามปกตินะครับส่วนทางฝั่งซิตี้เนี่ยมีปัญหานักเตะบาดเจ็บครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะฮะเควินเดบรอยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยต้องพักประมาณ3เดือนนะครับก็จะขาดเดบรอยอย่างแน่นอนครับส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะที่ไม่ร่วมทีมมาด้วยก็คือทางเบรโดซินวานะครับมีปัญหาเรื่องของอาการป่วยนะฮะแล้วก็บาดเจ็บจึงไม่ได้บินมาร่วมทีมด้วยนะฮะลืมบอกไปว่าคู่นี้เนี่ยเตะกันที่กรีซนะครับผมต่อมาก็คือเรื่องของนักเตะที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและอาจจะไม่ลงสนามครับก็คือทางจอห์นสโตนและก็รูเบนดิอาสเบื้องต้นคิดไว้ก่อนว่าจอห์นสโตนและก็รูเบนดิอาสจะไม่ลงสนามในเกมนี้ครับฉะนั้นซิตี้จะมีปัญหาในเรื่องของกองกลางที่เดบรอยเจ็บนะครับเบรโดซินวาไม่ได้มาด้วยปัญหาของกองหลังนะฮะหรือว่าเกมรับทั้งตัวของจอห์นสโตนและก็รูเบนดิอาสครับอย่างไรก็ตามซิตี้นะฮะเป็นทีมใหญ่ไม่ว่าจะมีเดบรอยเจ็บเบรโด ไม่มาแล้วก็ขายทางกุนโดกันให้กับบาร์เซโลนาไปแล้ว แต่ตรงนี้ยังมีผู้เล่นที่สามารถจะลงหมุนเวียนแทนนะฮะแล้วก็มีคุณภาพใกล้เคียงกันครับคาดว่าหน้าเป้าจะเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ครับส่วนนะครับหลังกองหน้าก็จะเป็นยูเรียนอัลวาเลสครับฝั่งซ้ายเป็นแจ็คกรีลิชครับฝั่งขวาที่เบรนาโดไม่สามารถจะลงได้ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของฟิลโฟเดนส่วนคู่กลางเป็นโรดี้ซึ่งโรดี้ในเกมล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เป็นทั้งเบอร์ 6 แล้วก็เบอร์ 8 คือจังหวะจะเป็นคนแทง killer pass ก็ได้ หรือจะเป็นคนโฮบอลแล้วก็ไปปัดกวาดหน้ากองหลังก็ได้เหมือนกันเรียกว่าโรดี้บทบาทค่อนข้างจะมากขึ้นนะครับโดยจะยืนคู่กับทางมาเทโอโควาซิชนักเตะใหม่ครับส่วนกองหลังจะใช้การยืนคู่กันนะฮะของทาง อาคันยี่นะฮะยืนคู่กับยอสโกกวาดิโอนักเตะใหม่ฝั่งซ้ายจะเป็นทางอาเก้แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นทางไควอลเกอร์ส่วนในประตูก็จะเป็นทางออเตกาครับแม้ว่าจะมีปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่คิดว่าซิตี้น่าจะดีพอยิงได้2ลูกเหมือนเดิมแต่ตรงนี้เนี่ยการที่ขาดตัวหลักอาจจะโดนยิงสวนนะครับคิดว่าสกอร์ค่ำคืนนี้จะจบที่ซิตี้ชนะ2-1ครับ